ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน เจอกับฟ้านะคะ ในช่อง Farpond Channel ค่ะ วันนี้นะคะทุกคนฟ้าก็มีเครื่องสำอางในเซเว่นนะคะ ที่น่ารักมากๆเลยนะคะ มารีวิวทุกคนได้ดูกันนั่นเองนะคะ บอกได้เลยว่าเห็น packaging แล้วก็แบบอือหือน่ารักมากต้องซื้อแล้วอะไรอย่างงี้ประมาณนี้นะคะเอาค่ะทุกคนอย่ารอช้า นั่นก็คือนี่เลยค่ะทุกคนอันนี้นะคะเป็น ustar Just Shine Glow Eye Palette นะคะ อันนี้นะคะทุกคนเป็น Eyeshadow Palette นะคะของแบรนด์ ustar นั่นเองเนาะบอกได้เลยว่าเป็น Ariel ซึ่งเป็นแบบว่าน่ารักมากๆเลยนะคะ คือใครเป็นสาวกเจ้าหญิงดิสนีย์คือไม่ควรพลาดอย่างยิ่ง นั่นเองนะคะ บอกได้เลยว่ามันน่าสนใจอะไรยังไง อันนี้นะคะเป็น Eyeshadow Palette หก สีนะคะ มีทั้งสี matte แล้วก็สี shimmer นะคะ เขารับประกันเลยว่าเจ้าตัวนี้นะคะปาดทีเดียวคือสีติดแน่นทนนานมากๆเลยนะคะ แล้วก็เกลี่ยง่ายนะคะ สิ่งที่น่าสนใจอีกอย่างหนึ่งก็คือเขาสามารถแต่งได้ตั้งแต่ตาแล้วก็แก้มนะคะ แล้วก็มีไฮไลท์ด้วยเนาะเขาบอกว่าอันนี้มี contour ด้วยนะ แต่ฟ้าดูจากตาเปล่าแล้วก็มันสีไหนไม่สามารถ contour ได้เลยจริงๆนะคะ คือมันติดแดงนั่นเองนะ ก็ไม่เป็นไรช่างมันนะคะ แต่งตาก็พอเนาะ ปัดก้งปัดแก้มอะไรประมาณนี้นะคะอ่ะทุกคนอย่ารอช้าเรามาเริ่มแกะเลยดีกว่าเนาะว่าเป็นอะไรยังไงนะคะ สีเสือ packaging ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ คือเป็นสีใสๆเนาะ แล้วก็สามารถเห็นสีใน palette ได้นะคะ พอเปิดออกมาปุ๊บ เราก็จะเจอกับพลาสติกนะคะ แล้วก็พลาสติกออกนะคะ นี่เลยสีเขาก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะทุกคน ซึ่งเป็นสีที่สามารถแต่งได้ทุกๆวันเป็น everyday look ก็ได้ด้วยนะคะ เดี๋ยวฟ้าจะมาลองสี matte ให้ดูนะคะ ว่าสี matte เขาจะติดแน่นหรือเปล่าเนาะ สีเขาจะชัดหรือเปล่านะคะ นี่เลยทุกคนปาดไปหนึ่งทีคือสีชัดไปนอกโลกเลยเห็นปะเดี๋ยวจะลองสีที่มี glitter ด้วยนะคะ ว่าเป็นอะไรยังไงนะจะสีนี้เลยนะ นี่เลยทุกคนเฮ้ยมันเล่นแสงเล่นสีแบบอ่ะอ่ะสวยด้วยเด้อ เออทุกคนคือแบบเป็นสีที่สวยมากๆเลยนะคะเดี๋ยวฟ้าจะมาแต่งหน้านะคะ ด้วย palette ในนี้เลยนะคะเดี๋ยวจะมาปัดแก้มใน palette นี้ด้วยเนาะเอาทุกคนการแต่งหน้าก็ไม่ยากนะคะ แต่งง่ายๆใน everyday look ก็สามารถแต่งได้นั่นเองนะจ๊ะ ขั้นตอนแรกเลยเดี๋ยวฟ้าจะทาลิปก่อนนะคะ คืออันนี้เป็น Ariel เคยรีวิวไว้แล้ว เป็นลิปที่มีสีละเลื่อละเลื่อเนาะซึ่งใช้ทุกวันเลย เวลาทาแล้วสีแปะจะดูเป็นธรรมชาติสีแดงละเลื่อมาก คือฟ้านะคะ ก็ลงแป้งไว้เรียบร้อยแล้วนะ แล้วก็เขียนคิ้วไว้เรียบร้อยแล้วเนาะ เดี๋ยวจะมาแต่งตาเลยแล้วกันนะ จากที่ฟ้าดูตาเปล่านะคะทุกคนก็จะมีสี matte ประมาณสองสีนะคะ คือออกสีส้มๆกับสีชมพูนี้เนาะ นอกนั้นก็จะเป็นสีที่มีส่วนผสมของ shimmer และ glitter นะคะ บอกเลยว่าการแต่งตาในวันนี้คือมันง่ายมากๆ แล้วก็ basic มากๆเลยนะคะ คือฟ้าจะแต่งตาเน้นเป็นสี matte ก่อนละกันเนาะ ก็จะใช้สีชมพูนี้เลยนะคะ ทาทั่วๆเปลือกตาเลยเนาะ มันเป็นสีชมพูที่แบบเป็นสีชมพูนมปะอืม คือแบบสวยอะแล้วเราก็เคาะหน่อยนะคะ ก็คือจะมีฝุ่นออกมา แล้วก็ปัดไปที่ตาเลยค่ะทุกคน เพราะว่าฟ้าจะใช้นิ้วมือนั่นแหละในการแต่ง มันจะดูง่ายมากๆ ปกติฟ้าชอบใช้นิ้วในการแต่งหน้านะคะ แบบแต่งหน้าแต่งตาอะไรอย่างเงี้ยทุกคน เนี่ยทุกคนสีอ่อนเนี่ยมันสามารถแบบเป็นสีเบจในการทาตาได้ด้วยนะ แล้วก็ทาใต้ตาด้วยนะคะทุกคน พอเราทาสีชมพูทั่วตาเสร็จก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ คือสีก็จะแบบเป็นนัวๆเนาะอาจจะแบบไม่ได้เห็นชัดมากนะคะ แต่สีที่จะเห็นชัดก็คือสีส้มนี้เลยนะ ก็จะใช้กับแปรงเนาะ ทาที่ชั้นพับตานะคะ คือฟ้าเอาแปรงจิ้มสีคือแบบสีติดขึ้นมาต้องขอก่อนนะ ไม่งั้นคือแบบตาจะแดงเกินไปนะ แล้วก็ทาที่ชั้นพับตานะคะ ชิดกับขนตาเลยแบบนี้นะจ๊ะ แล้วเราก็หาแปรงนะคะ ที่สะอาดๆแล้วก็มาเบลนเนาะให้มันแบบฟุ้งๆนัวๆนะคะ ประมาณนี้ทุกคนคือในกล้องมันไม่เห็นปะในกล้องเห็นสีที่ฟ้าแต่งที่ตาปะแต่ของจริงคือสีแบบนัวมากสวยมาก แล้วฟ้าก็จะใช้สีเดิมนะคะ คือสีส้มเนาะแล้วก็จะแหกตาอย่างนี้เลยนะ แล้วก็ทาไปเลยค่ะทุกคน โอเค แล้วก็จะได้ตาแบบเห็นปะดูแบบเหมือนมีอะไรแต่จริงๆคือมันมีอะไรวะ จริงๆคือมันมีอะไร แล้วก็ทำอีกข้างหนึ่งให้เท่าๆกันเลยนะคะเราจะเน้นสีส้มนะคะทุกคนในการเขียนขอบตานะ แบบให้ตาเราดูแบบเป็นส้มๆเนาะแล้วก็แต่งเติมให้เป็นส้มๆไปเลยนะจ๊ะนี่เลยทุกคนเราก็จะได้ตาแบบนี้เลยนะคะ โอเคค่ะทุกคน ต่อไปค่ะทุกคนเดี๋ยวฟ้าจะใช้สีที่มี shimmer นะคะ ก็จะเป็นสีชมพูนี้เลยนะทุกคน เราจะใช้กับแปรงที่เป็นพุ่มๆแบบนี้เลยนะคะ ก็จิกๆไปเลยจิ้มจิ้มจิกๆไปเลย แล้วก็ทาไปที่ใต้ล่างตาเนาะ คือแบบทำทำตาแบบหยีๆเงี้ยทุกคน แล้วก็ ทาไปเลยค่ะ ทาไปเลยค่ะทุกคน เสร็จปุ๊บฟ้าก็จะใช้นิ้วมือนะคะ แต้มสีเดิมเลย ทาไปที่ หัวตาตรงนี้นิดนึง หางตาตรงนี้นิดนึงนะคะ ให้พอแบบมันวิ้งวิ้งเนาะทุกคน ประมาณนี้ค่ะทุกคน ทำอีกข้างนึงเท่าๆกัน แค่เสร็จแล้วปุ๊บ ฟ้าจะไม่กรีดอายไลเนอร์นะคะทุกคน เดี๋ยวฟ้าจะใช้ดินสอเขียนคิ้วนะคะ มาทำเป็นอายไลเนอร์แทนนะคะ วาดอายไลเนอร์ตามฉบับของตัวเองตามรูปตาตัวเองเลยเนาะ แบบที่เราแบบถนัดเลยนะคะ ฟ้าจะกรีดแค่หางนะคะทุกคน เพิ่มแค่หางให้ดูแบบมีมิตินิดนึง โอเคค่ะทุกคนพอฟ้าวาดหางตามาใช่ไหมทุกคนก็เสร็จแล้วพอแล้วไม่ต้องทำอะไรเยอะแยะนะจ๊ะ แล้วก็จะมาดัดขนตาแล้วปัดมาสคาร่าเลยค่ะ โอเคค่ะทุกคนฟ้าก็ดัดขนตาแล้วปัดมาสคาร่าเสร็จแล้วนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยเนาะ เดี๋ยวฟ้าก็จะมาใช้ palette เดิมนะคะ ในการปัดแก้มเนาะ แน่นอนก็จะไม่พ้นสีเดิมนะคะ คือสีชมพูนัวๆนี้เลย ซึ่งแบบเป็นสีชมพูน่ารักมาก แล้วก็ปัดไปเลยค่ะทุกคนอุ้ยสีนัวมาก เป็นสีที่ปัดแล้วแบบน่ารักอะทุกคนดีอะโอเคปัดเสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้เลยแบบอือหือเป็นสีที่ ชอบอะทุกคนแล้วฟ้าจะมาใช้ไฮไลท์นะคะสีนี้เลย ใช้กับแปรงเดิมแปรงพุ่มนี้แหละ แล้วก็จะมาปัดตรงสันดั้งตรงนี้เลยนะคะ แล้วก็ปัดตรงคางค่ะทุกคนมุมปากตรงนี้นิดนึงประมาณนี้ค่ะทุกคนเสร็จปุ๊บเราก็แค่ทาลิปจ้ะลิปฟ้าก็จะใช้แบบสองโทนผสมกันนะคะคือสีชมพูกับสีส้มนั่นเองนะก็จะใช้ลิปสีชมพูโทนแบบนี้เลยนะคะจะเป็นแบบว่าชมพูสุภาพสุภาพหน่อยเนาะ แล้วก็ทาที่ปากเลยค่ะแล้วก็ เม้ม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 เลยแล้วก็จะได้สีปากแบบนี้เลยเห็นปะ เสร็จปุ๊บต่อไปฟ้าก็จะใช้ลิปสติกสีนี้นะคะเป็นออกโทนส้มนะคะของแบรนด์ ustar เหมือนกันซึ่งมันจะหมดแล้วอะทุกคนคือมันใช้ดีมากอะแล้วก็ทาไปที่ข้างในปากค่ะทุกคนแล้วก็จะเน้นทาเป็น tint นั่นเองนะจะใช้ทุกสีในแท่งนี้เลยนะคะเพราะว่าแท่งหนึ่งนะคะเขามีตั้งสามเฉดสี แต่ละสีก็คือแบบ สีสวยโอเคค่ะทุกคน finish look การแต่งหน้าเสร็จแล้วก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะบอกได้เลยว่าเป็นการแต่งหน้าที่ง่ายมากๆนะคะแล้วก็สามารถแต่งได้ everyday look เลยคือสีมันไม่ฉูดฉาดจนเกินไปเห็นปะมันเป็นสีที่แบบว่านัวๆสวยๆปังๆเป๊ะๆนั่นเองเนาะถ้าถามว่า palette ustar เจ้าตัวนี้นะคะเขาครบครันคุ้มค่าไหมบอกได้เลยว่ามันเป็น palette ที่สามารถแต่งได้ everyday look แล้วก็เป็น palette ที่กันตายนั่นเองเนาะแบบไม่รู้จะแต่งโทนไหนดีคือใน palette เนี่ยเขาจับคู่สีมาให้เรียบร้อยแล้วใช่ปะทุกคนซึ่งมันก็จะแต่งง่ายนั่นเองนะคะเม็ดสีของเขาอะเป็นเม็ดสีที่แบบว่าไม่เข้มจนเกินไปแล้วก็ไม่อ่อนจนเกินไปคือมันกลางๆอะทุกคนคือมันปาดทีเดียวถ้าเป็นสีเข้มแบบเนี้ยก็คือแบบจะติดเลยแต่ถ้าเป็นสีอ่อนแบบนี้ทุกคนหรือสีอ่อนอย่างเงี้ยมันต้องปัดสองทีอะไรอย่างเงี้ยถึงจะติดนะคะแล้วก็ส่วนไฮไลท์ของเขานะคะมันก็พุ่งอยู่เนาะมันก็จะเป็นการพุ่งแบบดูธรรมชาติปะหรือธรรมชาติลงโทษวะเออนั่นแหละก็คือแบบมันก็โอเคอยู่นะคะสำหรับฟ้าถือว่าคุ้มไหมมันก็ได้อยู่มันก็ถือว่าถ้าซื้อมาก็เป็นคุณค่าทางจิตใจของเราเพราะว่ามันเป็นแบบเจ้าหญิงแอเรียลทุกคนคือมันน่ารักมากอะแล้วก็แบบเออเป็นสีที่กันตายจริงๆถ้าใครนะคะแบบว่าอยากจะลองซื้อใช้ดูก็สามารถลองซื้อตามได้นะคะหาซื้อที่เซเว่นอีเลฟเว่นทุกสาขานะคะราคาก็น่ารักมากๆหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทเท่านั้นเองค่ะทุกคนแต่ว่าข้างหลังแพ็กเกจเขานะคะเขาบอกว่าสามร้อยห้าสิบบาทนั่นเองเนาะซึ่งฟ้าก็ไม่รู้ว่าขายยังไงแต่ว่าเซเว่นขายหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทนั่นเองนะคะโอเคทุกคนถ้าชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์นะคะกด subscribe นะคะแล้วกดแชร์ฟ้าด้วยนะคะที่สำคัญค่ะทุกคนอย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งฟ้าด้วยนะคะเวลาฟ้าลงคลิปใหม่ทุกคนจะได้พลาดนะคะวันนี้ก็ไปละบ๊ายบายสวัสดีค่ะจุ๊บมั่ว